มาจ้า มาถึงแล้ว ยกบล็อกยกบล็อกค่ะหกกล่องนะคะในกล่องนี้นะคะเรามาเรามาลุ้นกันเลยว่าเราจะได้อะไรนะคะ เสร็จแล้วพี่น้อง อันนี้เขาเรียกยกบล็อกนะคะ ถ้าตัวเดียวร้อย ร้อยเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าอันนี้มันยกบล็อกมันแปดร้อยเจ็ดบาทนะคะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง นี่ ข้างในก็จะมีกล่อง อันนี้โอ้โอ้นี่ นี่ค่ะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้างเราจะได้หมดทุกตัวแล้วค่ะเพราะว่าเรายกบล็อกมา มาลุ้นกันเลยค่ะ ปาดปาดเลยค่ะเราคือ ถาด กล่องจุ่มไปแล้วค่ะ โอ้ยกล่องสวยๆเลย ใช้เวลาในการแกะนิดหนึ่งนะคะนี่ เราก็จะได้ทั้งหมดหกตัวนะคะนี่ แล้วก็จะมีซิก secret ด้วยเรามาลุ้นเอา secret กันค่ะ สีดำสีม่วงสีเหลืองสีฟ้าสีโอรสแล้วก็สีขาวนี่ค่ะ มาค่ะ มาดูข้างในกันนี่ ก็จะมีหกบล็อกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวโชว์ก่อน นี่ค่ะ แล้วก็นี่ ทั้งหมดจะมีหกบล็อกนะคะก็คือหกกล่อง นี่ค่ะ มาแกะกันเลยจ้า มาแกะกันเลยขอตั้งก่อนนะคะโอ้ มาลุ้นกล่องแรกเลยค่ะว่าเราจะได้สีอะไรนะคะ นี่ อืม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 ตรงแกะตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีให้เราลุ้นข้างในแบบนี้ <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นสี นี่ค่ะฉีกเลยนะคะวับ ว้าว สวย ตัวนี้ได้สีโอรสค่ะ สวยมากเลยนะคะเป็นพวงกุญแจก็ได้ไม่เอาหมูเด้งพวงกุญแจก็ได้แล้วก็เป็นกระเป๋านะคะใส่เหรียญก็ได้นะคะรูดซิปได้แบบนี้ค่ะ ตั้งเหรียญใส่อันนี้สีโอรสสวยมาก นี่ค่ะ ไปแล้วหนึ่งกล่องนะคะ กล่องที่สองค่ะ หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งก็อยากลุ้นด้วย นี่แล้วเราจะเดี๋ยวเราจะแกะออกหมดทั้งทั้งหมดทั้งเดี๋ยวห้ากล่องก่อนนะคะแล้วเราจะฉีกให้ดูทีละตัวทีละตัว ว่าเราได้อะไรบ้าง เพราะความของเราไม่เคยจุ่มเนาะ กล่องน่ารักมากเลยนะคะ นี่ เราก็จะแกะมาแบบนี้ค่ะ โอ้ย หมูเด้งมันจะตามกล้อง สี่ เอ๊ะกล่องหนึ่งไปไหนอ่ะ อ้าวโอ้นี่ <laughs> กล่องที่ห้าค่ะ มาค่ะทีนี้เราก็จะมาแกะ โอ้ยหมูเด้งก็กวนกวนอยากเห็น มาค่ะ มาค่ะแกะกันเลยนะคะหกบล็อกนะคะ อีกเลยค่ะ เงียบ สีเหลือง สีเหลือง อันนี้สีขาวสีขาวสีขาวค่ะนี่อันนี้สีขาว นี่สีขาว สีขาวไปแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอันนี้สีดำน่ารักมากเลยอันนี้ เราจะได้ secret ไหมเนาะ ลุ้น secret กันค่ะ อันนี้สวย อันนี้สวยมากสีฟ้าดูสีตาสีฟ้าด้วยดูเด็กอย่าทำน้องตาสีฟ้า มา ได้ secret ไหม สีชมพู เราได้ secret ไหมมาดูสิเราได้ secret ไหม ทุกคนดูว่าเราได้ secret ไหม เฮ้ยเราได้ secret นี่ อันนี้ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ อืมอันนี้สีเหลือง สีฟ้า โอ้เราไม่ได้สีม่วงแต่ว่าเราแสดงว่าเราได้ secret มานะนี่นี่นี่ ตัวที่หนึ่งหมูเด้ง ตัวที่หนึ่งค่ะไม่ชุมเลยนี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หกมาค่ะหกตัวนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ แล้วเรารอจุ่มกล่องต่อไปนะคะกำลังเดินทางมาค่ะ อันนี้ยกบล็อกค่ะ ยกบล็อกหกกล่องค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ไปกันนะคะ แล้วเจอกันต่อคลิปหน้าจ้า นี่จ้า ทั้งหมดหกตัวนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น secret นะคะ คือให้เราลุ้นเองว่าจะได้อะไร ส่วนห้าตัวนี้คือมันโชว์อยู่ที่หน้ากล่องแล้วนะคะ นี่จ้า น่ารักไหมคะ ตาสีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีแดง สีชมพู แล้วก็สีเหลืองค่ะ ตาสวยมากเลยค่ะ อืม